ไปแล้วครับสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วครับนำกับช่องพี่เจมส์รถแต่งสกลนครนะครับ นู่นไปแล้วครับ150แรงครับคันนี้อุ้ย ขึ้นอย่างโหดดูทางครับ <coughs> ตอนนี้ เรามาอยู่ที่บ่อ โคมัสุนะครับ โคมัสุ130 PC 130นะครับ นี่วันนี้เรามากับเจ้าโรโบคอปคันสีเอฟเฟกต์คันนี้นะ วิ่งกับทีมงาน จำไม่ได้ครับทีมงานอะไรไม่รู้ <coughs> พี่ล็อกสีเขียวนะครับมาแล้วคันนี้195ส่วนคันนี้คุณปู่คันนี้ <coughs> หัวใจ195นะครับไม่ใช่120นะครับ ภายนอกคุณปู่ข้างในยังแรงนะครับ <coughs> ก็ไม่มีอะไรจับนะครับสั่นหน่อย นี่ คันนี้120นะครับ <coughs> Isuzu NPR 120แรงนะครับ คันนี้จะแรงหน่อย <coughs> นี่ ฝั่งนู้นเป็นทีมงานนำโชคนะครับ ฝั่งกอไผ่ฝั่งนู้นนะครับ จะเป็น โคมัตสุนะครับไม่ใช่โคมัตสุ ฝั่งนั้นจะเป็นโกเบนะครับ <coughs> โกเบ โกเบ140นะครับขุดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นู่นฝั่งนู้นครับฝั่งกอไผ่ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นจะเป็นโกเบ120นะครับ ขุดกันอยู่2ทีมงานนะครับ3ทีมงานครับฝั่งนู้นฝั่งทางข้ามตรงสะพานตรงนู้นอีกหนึ่งทีมงานนะครับเป็นทีมงานหัวยาวครับ <coughs> นี่ เราจะมาดูพี่120ออกตัวกันนะครับ แหมคุณปู่คันนี้เสียงนิ่มมากเลยครับไม่มีควันไม่มีอะไรเลยนะครับ เครื่องอาจเยอะนิดหน่อยแต่ว่าควันนิ่งมากเลยนะครับรถ <coughs> ตอนนี้วิ่งกันอยู่ประมาณ15คันนะครับ รถร่วมเยอะครับวันนี้ เราก็มาร่วมกับเขานะครับ นี่ครับ เสีย120 <coughs> อู้ ป๋าคือแบกได้ไหม120นะครับแบกดูครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ไหวไหมไหมรอดไหมรอด ไม่รอดครับโอ้โห ไม่รอดนะครับ อยู่ อยู่ แบกโพด โอ้ แบกโพดปะ ไปแล้วครับ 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 โหดมากครับคันนี้ มีเกียร์โลไฮนะครับ ถ้าไม่มีโลไฮนี่จบเลยนะครับคันนี้ <coughs> โอ้โห ทางอย่างโหดนะครับ ดีนะครับ ของเรามัน 210 นะครับ เฟืองท้ายรอบเร็วนะครับ เฟืองได้ เราไม่กลัวครับคันนี้ แต่ว่าเราก็เหยียบๆ นิดนึง เพราะว่ารอบแรกเราลองไปแล้วครับว่าเราก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับ <coughs> มาเยอะแล้วครับรถหลายทีมงานเลย นู่นกำลังขึ้นมาจาก กำลังลงมาจากข้างบนนะครับ ข้างบนนู่น ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกนะครับ หน้างานประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมถึงคิวผมแล้วครับ